เดี๋ยวชาไปเอามา
มาวันนี้ ไปตามเพื่อนไหมหมดไปตามมึงมาเลย ฝั่งนู้นแหละฝั่งนี้ก็ไปตามอ่ะ
อันนี้ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งด้วย
ไปดูยอดที่ตอนนี้ยอด
ทำส้มตำ
ลบ8เหลือเท่าไหร่ แล้วก็แถวเช็คยอดเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชม มารับชมบรรยากาศการรับประทานอาหารร่วมกันของหน่วยเรานะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ผมอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญของหน่วยเรา ก็คือวันสถาปนากรมทหารพรานนาวิกโยธิน ตรงกับวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ทางผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ ท่านผู้การ นาวาเอกกฤษณะยวงสะอาดนะครับ ได้ให้แต่ละกองร้อยนะ จัด อาหารพิเศษให้กับกำลังพลในหน่วย ได้รับประทานกันนะครับ ก็ เมนูที่เราทำในวันนี้ก็จะเป็นเมนูธรรมดาทั่วไปนะฮะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเมนูปกติ ก็เลยกลายเป็นเมนูพิเศษของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการ จัดเตรียมสถานที่นะครับ จัดเตรียมอาหารเพื่อที่ให้กำลังพล ที่เหลือ ที่กำลัง แถวอยู่เนี่ย มารับประทานกัน เมนูของเราก็จะมีทั้งส้มตำมีลาบ มีปลาราดพริกนะครับ มีแกงหยวกกล้วยด้วยนะครับ มีข้าวเหนียว มี น้ำอัดลมนะครับ เพื่อ ให้กำลังพลได้รับประทานกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะ ก็เป็นการ ให้กำลังใจนะครับของผู้บังคับบัญชา ที่มีต่อกำลังพล ก่อนที่จะรับประทานอาหารกันนะครับ ก็ทางผบ.ร้อยนะครับ ท่านเรือโทไพลินอินสอนนะครับ ก็ได้อธิบายความเป็นมาความสำคัญของวันนี้ให้กับกำลังพลได้รับทราบกันนะครับ ว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ จะเห็นได้ว่ากำลังพลของเราเนี่ย ถือจานถือชามมาเพื่อที่จะเตรียมกินอาหารในมื้อนี้เลย ก็จะเป็นภาพที่แปลกตาสำหรับผมนะครับ เพราะว่าปกติตอนแถวก็จะมีถือปืนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศการรับประทานอาหารกันนะครับผม
อาหารว่างใช่ไหม ดมกินไปก่อน ตอนนี้ก็
แบ่งใช้แล้วหมดยังไง
เริ่มนั่งโต๊ะกันแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มกิน ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ไม่มีใครแตะแกงของกีวีทำเลยอ่ะ เฮ้ย ดูถูกฝีมือกีวีแล้ว
ขนลุกครับแล้วขนลุก แล้วผมไม่กินก็ต้องกินนะอยู่ทหาร ไม่กินก็ต้องกินนะบังคับกิน
เนี่ยมันเป็นภาพที่ผู้กองชอบมากเลยมันอบอุ่นอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
หาถาดใส่หน่อยดิป่ะพวกเราได้ยัง
โอ้ทำลายล้างสูงเลย
เฮ้ยเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็อิ่ม
เอาไว้ข้างในก่อนใจเย็นจะได้ ไหนหมดอ่ะ โต๊ะนี้ต่อ
ผู้ใหญ่เชิญครับเชิญ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ การอยู่ร่วมกันของหน่วยเรานะครับ ซึ่งผมก็อยากจะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า หน่วยเราอยู่กันประมาณไหนนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อนนะครับว่า เราอยู่กันยังไงนะก็นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยครับผม